มีสำนวนฝรั่งที่บอกว่า what you don't know cannot hurt you หรืออะไรที่คุณไม่รู้เนี่ยทำให้คุณเจ็บไม่ได้ แต่จากที่ผมทำงานทางด้านการเงินมากว่า 20 ปี พูดคุยกับลูกค้านักลงทุนหลายท่าน กลับเห็นชัดว่า what you don't know can actually hurt you คืออะไรที่คุณไม่รู้เนี่ยทำให้คุณเจ็บได้จริง ๆ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอย่างแรกการลงทุนคือเรื่องของข้อมูล ในวันวันหนึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเฟดขึ้นดอกเบี้ย สงครามที่ยืดเยื้อ ความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่ละเหตุการณ์ก็จะมีผลกับสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องไหนกระทบอะไร เรื่องไหนสำคัญ แล้วยิ่งถ้าเราไม่สนใจหรือไม่มีเวลาติดตามเนี่ย ก็มีโอกาสที่การลงทุนของเราอาจจะเจ็บจากเหตุการณ์เหล่านี้ 2. การลงทุนคือเรื่องของการตัดสินใจซื้อขายในเวลาที่เหมาะสมตามกรอบการลงทุน แต่ในความเป็นจริง เรามักซื้อเวลาที่เห็นคนซื้อเยอะแล้วจนราคาขึ้นไปสูง หรือถือสินทรัพย์ที่ขาดทุนไว้ไม่ยอมขาย เพราะถือว่าไม่ขายไม่ขาดทุน ความไม่รู้ทั้งจังหวะเวลา และหวั่นไหวกับความรู้สึกและคนอื่น อาจทำให้ซื้อแพงขายถูก แล้วก็เจ็บได้เช่นกันครับ 3. การลงทุนคือการตัดสินใจต่อเนื่องตลอดเวลา ตามสถานการณ์และข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งบางครั้งถือสินทรัพย์ไว้เฉยๆไม่ทำอะไร ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการตัดสินใจ และเมื่อเราไม่มีเวลาติดตามตลอด อาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาด จนขยาดการลงทุนไปเลยก็ได้ ความเจ็บปวดเหล่านี้เป็นแรงจูงใจให้เราสร้างบริการอย่าง MANDATE SERVICE ที่เราเชื่อว่าจะให้ประสบการณ์ที่ดีกับนักลงทุน เพราะเราไม่อยากให้การลงทุนเป็นประสบการณ์ที่ไม่สนุกแบบนี้ โลกแห่งการลงทุนไม่มีวันหยุด การติดตามข่าวสารข้อมูลทั่วโลก จับประเด็น วิเคราะห์ผลกระทบต่อการลงทุน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ทันท่วงที การลงทุนต้องอาศัยวินัยตามแผนที่วางไว้ และจังหวะซื้อขายต้องตั้งอยู่บนข้อมูลและเหตุผล ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ การติดตามพอร์ตการลงทุนอย่างใกล้ชิด วิเคราะห์สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน ตัดสินใจอย่างมีวินัย สิ่งเหล่านี้ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พอร์ตการลงทุนพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ทีม MANDATE SERVICE ต้องการให้ความยุ่งยากเหล่านี้หยุดอยู่ที่เรา ให้นักลงทุนหมดกังวลกับสิ่งที่ไม่รู้ เกิดเป็น peace of mind และสบายใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็น